ครับผมก็ถ้าพูดถึง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ แล้วนะครับผมก็เราจะพูดถึงการซูม
ครับ จริง
อ่า
อยากจะบอกว่าการซูมในเขาเวอร์วังมากนะครับผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
เออ
ใช่
ลองทำให้ดูนะ
ยังไงยังไง
คือเขาสามารถซูมได้ร้อยเท่าร้อย เอ็กซ์
เออ
แล้วก็มีห้าระยะที่แบบเป็นเป็นแบบ
โอ้
นี่เห็นไหมครับ
นี่อันอันนี้อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่ของพี่เต
โอ้ โทษพี่เต้
พี่เต
พี่เจ
อันนี้ของพี่เต โอเค
เห็นไหม ไม่อันนี้อันนี้เป็นเป็นหลักที่ทุกคนต้องใช้ทุกครั้งเวลาถ่ายรูปไง
เดี๋ยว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 
อันนี้ไม่ต้องซูมก็ชัดว่ารัก
ซูม ครับ เอาไปหนึ่งคะแนน
แต่เรา
อันนี้ไม่ต้องซูม
เด็กรุ่นใหม่นี่แรงเนอะ
ก็รู้ว่าชัด
แรงอะ
ชัดไหม
ชัดไหม
ชัดไหมครับ
ชัดอยู่แล้ว เพราะว่า Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra
เออ
โอ้โห จะไม่ชัดได้ไง
บอกให้แม่ชื่นใจว่ารักไหม
รักแม่นะคะอ้าว
อ้าว
อ้าว
เอาเป็นว่า
รักรักรักคุณด้วย รักคุณด้วย
อ่า
อันนี้คือแม่หมายถึงว่าแม่แม่แม่ใช่ไหม
อะไรนะ
มัมมี่มัมมี่มัมมี่
อ๋อทุกคนมีแม่คนเดียว ไม่ใช่ ทุกคนมีแม่ได้หลายคนเนอะ
ใช่
ไม่ใช่แม่จริงเหรอพี่
จริง
อะไรนะ
เดี๋ยวนี้มี
อ่ะ
มา
แม่เยอะไปหมดนะ
แม่เยอะเต็มไปหมดเลย
ใช่ อ่ะ ซูมซูมใช่ไหม
ไหนดูสิครับ
นี่นะครับ
ครับผม
นี่หุยใครจะได้ขึ้นจอดูสิ
หนึ่ง
อุ้ย
อ๋อหุยดูด้านหลังคืออย่างนี้เลยเนาะอ๋อประมาณนี
อันนี้ส่องได้เลยนะเนี่ยว่าทำอะไรอยู่เนี่ย
้ อ่า
อุ้ยนี่เขาเล่นนี่เขาเล่นเกม
มี
รู้ตัวหรือเปล่า
อยู่
เราไปแกล้งพี่เขาอ่ะ
รู้ตัวหรือเปล่า
อุ้ยจะกลับ
เอ้ย
อุ้ยพี่เขาอยู่นู่น
บ้านกี่โมง
สงสัยจะไม่รู้ตัว
เลยนะ สวัสดีครับ
เฮ้ยแต่ชัดมากนะ เพราะในระยะนี้คือหลายเมตรมากๆเลยนะคะ
อ่ะเขินแล้วพี่ชาย
อ่
จริง อันนี้คือ
ชัด
า
หกสิบ
มากชัดมากจริง
หกสิบ เอ็กซ์ แล้วตอนนี้
พี่ชายเขินเนี่ย
ใช่ไหมครับ
อันนี้ประมาณอันนี้ประมาณห้าสิบแล้วครับ
ใช่ อ่าห้าสิบครับผม
อ่า
อ่าอยู่ไหนแล้วนะอยู่ไหน
ไหนไหนไหน
เรียกได้ว่าแม้ว่า
นี่อยู่นี่
มือ